และด้วยวิธีนี้ผมไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับในการเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับจอคอมนะครับ เพียงแค่ผมส่งลิงก์เว็บตัวนี้นะครับ แล้วไปเปิดในคอมนั่นเองนะครับ ผมส่งไปแล้วนะ กดเปิดเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเว็บ เอช ที ที พี นะครับ จากนั้นผมก็แค่กดที่ปุ่ม Start Stream นะครับ แล้วก็เลือกเป็นหน้าจอทั้งหมด แล้วก็กดที่ปุ่ม Cast แล้วเราก็จะเห็นว่าหน้าจอมือถือของผมนะครับ ไปแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วแบบนี้เห็นไหมครับ วิธีการแชร์หน้าจอเข้าคอมพิวเตอร์แบบนี้ง่ายแค่ไหนทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือแอปพลิเคชัน Screen Stream นั่นเองนะครับ ที่สามารถให้เราส่งลิงก์เว็บไซต์นะครับเข้าไปในคอมพิวเตอร์ แล้วกดเปิดเชื่อมต่อนะครับในการแชร์หน้าจอมือถือเข้าไปสู่หน้าจอคอมได้แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับ และหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ให้เราอนุญาตทั้งหมดเลยครับ พอกดอนุญาตแล้วเราจะอยู่ที่หน้าหลักของตัวแอปพลิเคชันง่ายๆแบบนี้เลยครับ หลักการสำคัญของการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ตัวมือถือของเรานะครับจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกับตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อย่างในที่นี้มือถือของผมก็จะต่อ Wi-Fi ของนายตึงไว้นะครับ ส่วน Wi-Fi ของคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็น Wi-Fi ชื่อเดียวกันนะครับ ก็คือนายตึงนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทั้งสองอุปกรณ์นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกันแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี ยู อาร์ แอล ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือลิงก์เว็บไซต์นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราสามารถคัดลอกหรือว่าแชร์ส่งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ถามว่าจะส่งเข้าไปในคอมได้ยังไง ง่ายๆเลยครับ เราก็ส่งผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่ล็อกอินอยู่ในคอมนั่นเองนะครับ โดยอย่างในที่นี้เดี๋ยวผมจะกดแชร์เลยครับ กดที่สัญลักษณ์แชร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ แล้วก็แชร์ไปห้อง ไลน์ ที่ล็อกอินอยู่ในคอมเลยนั่นเองนะครับ กดปุ่มแชร์นะครับ พอกดปุ่มแชร์เสร็จแล้วเนี่ย ตัว ไลน์ ในคอมของผมก็จะได้ลิงก์เว็บไซต์สำหรับการเชื่อมต่อแล้วนั่นเองนะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วมันก็จะเข้ามาในหน้าเว็บหน้านี้เลยนะครับ เป็นเว็บของแอป เอช ที ที พี นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับในมือถือของเราให้เรากดที่ปุ่ม Start Stream เลยนะครับ จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเลือกทั้งหน้าจอนะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่มเริ่มนะครับ ตรงนี้มันก็จะเริ่ม stream หน้าจอเข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วครับ เห็นไหมครับ หน้าเดียวกันเลย มือถือของเราไปหน้าไหนนะครับ มันก็จะทำงานที่หน้านั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดคลิป YouTube สักคลิปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมเปิดเป็นคลิปข่าวของคุณสรยุทธ์นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดแนวนอนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเต็มจอเหมือนกันนะครับ เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากส่งภาพเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ที่ใช้ในสื่อการเรียนการสอนนะครับ หรือใครที่อยากดูหนังจอใหญ่ๆ แต่ต้องขอบอกว่าการแชร์แบบนี้เนี่ย มันแชร์ไปเฉพาะภาพนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเสียงจะไม่เข้าไปด้วยนั่นเอง ถ้าเสียงเนี่ยเราเปิดที่มือถือมันก็จะดังที่มือถืออย่างเดียวนะครับ ที่หน้าจอคอมมันจะไม่ดังที่ลำโพงคอมพิวเตอร์ก็จะไม่ดังเหมือนกันประมาณนี้นี่เองนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการแชร์หน้าจอเข้าคอมพิวเตอร์ที่ง่ายและสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อสายอะไร ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรมาเพิ่มเลยครับ ใช้แค่แอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันเดียวก็สามารถส่งภาพหน้าจอเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วอย่างที่เราเห็นนะจะพบว่ามันมีความละเอียดค่อนข้างสูงเลยนะครับ และหลังจากที่เราแชร์หน้าจอเสร็จแล้วเราอยากปิดนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวแอปในมือถือ แล้วกดที่ปุ่ม Stop Stream นั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้มันก็จะหยุดทำงานแล้วนั่นเองนะครับ บนหน้าจอคอมเราก็สามารถปิดไปได้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย